ก็มาดิครับรอเธอจะพอดีก็มาสิครับ
เอาน้องจิน เอกสารเรียบร้อยแล้วนะพี่ทำให้ละ จ้า
มีอาหารมาส่งครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ บัลลังก์ก็เดินระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวชนอีก สวัสดีครับมีอาหารมาส่งครับ
ขอบคุณจ้า
ครบนะครับ
วิครบเลยครบแล้วอย่าเลิกนะ
โอ้ยปวดหลัง เฮ้ยไงพวก ดูอิดโรยเนาะ
หิวชิบหาย
ไปเซเว่นไหมล่ะ น่าจะไวสุดอยากกินขนมด้วย
เออ คงต้องแบบนั้นแหละ หิวไส้จะขาดเลยเนี่ยกูยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เที่ยงอะ
ถ้ามึงหิวทำไมมึงไม่ลงไปหาอะไรกินข้างล่างวะ
ตอบเมลยังไม่เสร็จอะ
ของฉันก็เหมือนกันวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ห้องประชุมกับห้องถ่ายเอกสาร
เป็นเด็กฝึกงานแม่งเหนื่อยฮะ
อุ้ยโอ้สวัสดีครับพี่เพนนี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อพอดีกำลังจะไปหาอะไรกินกับจวินนะคะพอดีว่าจวินยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เที่ยงเลย
อืม งั้นก็ตามสบายนะจ๊ะแต่ว่าอย่ากลับช้ากันละกัน
ได้ครับ ไปไหม
ขอโทษนะจวินเปียกเลยอ่ะ
เออขอบใจนะเรื่องล่มอ่ะ
เออไม่เป็นไรนิดหน่อยอ่ะ
อู้ my gosh น้องจวินแซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่ได้ครึ่งกูเลย ใช่ เท่ากันพี่
จวินเปียกเยอะนะเนี่ย
มึงไปทำเหี้ยอะไรมาเปียกลูกหมาตกน้ำ
เซเว่นบ้านมึงหลังคารั่วเหรอ
แล้วมึงไงก่อน งานที่กูสั่งอ่ะ ให้มันไวเหมือนสายตาเวลามองผู้ชายมั่ง
แหม พี่สอน ก็น้องจวินอ่ะแซ่บขนาดเนี้ยทำไมหนูจะไม่มองล่ะคะหึ น้องจวิน ตัวเปียกขนาดเนี้ย ให้พี่กรณ์ช่วยเช็ดไหมจ๊ะ พี่กรณ์เนี่ย เช็ด เก่งมาก
ไอ้กรณ์
หนูไปทำงานก็ได้ แฟนพี่พุธ เอ่ยเป้ตามเจ้มาเดี๋ยวเจ้จะพาไปเช็ดอุ้ยไปทำงานดีกว่าตอนเร็วๆไปก่อนนะคะบาย
ขอกินบ้างดิ
เอาเสื้อไปใส่ ส่วนตัวเนี้ย เอาไว้ใส่ที่ออฟฟิศนะ อากาศมันหนาว
ขอบคุณครับเฮีย
แล้วมึงอะ งานทำเสร็จเหรอ ถึงมาเสือกกับน้องกูเนี่ย ไปทำงานเลยปะ
มึงก็คิดมากนะ กูไม่ยุ่งกับน้องมึงหรอกกูปวดเยี่ยว เดี๋ยวกูจะเยี่ยวใส่ขวดแม่งตรงนี้แหละ
เฮ้ยใจเย็นมึง
พี่สอนเอาเสื้อมา
ทำไมมึงต้องไปตากฝนในตัวเปียกขนาดนี้ด้วย
ก็มันเลยเวลาพักเที่ยงมาแล้วอะ
นี่มึงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงจริงเหรอ
ถามทำไม ออกมา
ตอบมา
พี่จะอยากรู้ไปทำไม ไม่เกี่ยวกับพี่ซะหน่อย
กูก็ไม่ได้บอกว่ากูจะซื้อให้มึงสักหน่อย
ผมก็ไม่ได้รอพี่เหมือนกันแหละ งานมันเยอะอะ ไม่มีเวลาไปกิน
เดี๋ยวเย็นนี้กูพาไปเลี้ยงถ่ายโทษ แล้วเลิกงอนกูด้วย
ใครงอนไม่ได้งอนพี่ซะหน่อย
และให้หน้ามึงบึ้งปากมันเบิ่นของมึงเนี่ย
เฮ้ย
คืออะไร
ทำไมชอบมาจับปากแบบนี้วะพี่ แล้วมือไปจับอะไรบ้างก็ไม่รู้
ก็ของมึงไง
ไอพี่สอน
เรียกกูแต่ละที ไอ้ขึ้นหน้าตลอดเลยนะ มึงหาเคารพกูเหมือนไอ้ไทยแชมป์มั่ง
พี่ทำตัวให้น่าเคารพดิ เดี๋ยวแกล้ง ชอบฉวยโอกาสด้วย
ฉวยโอกาสแหละ กูบอกแล้วยิ่งจูบยิ่งได้ฝึกไง
จูบบ่อยไปเปล่าปากเปื่อยหมดแล้วเนี่ย วันละครั้งก็พอแล้ว จูบบ่อยผมก็เบื่อพี่หรอก แล้วถ้า ผมมาใช้คนอื่นอ่ะ มันไม่ตายได้มันดีหรอ
ใช้กับใคร
ขึ้นเสียงเขาไหม
ก็มึงบอกจะไปใช้กับคนอื่น กูบอกแล้วว่าห้าม มึงมึงก็ได้อับอายขายขี้หน้าเขาอะ ถ้ายังไม่จบหลักสูตรอะ กูไม่ปล่อยมึงไปแลกกับคนอื่นหรอกจวิน
ล้อเล่นเฉยๆอ่ะ จริงจังทำไมเนี่ย
ล้อเล่นก็ไม่ได้ กูไม่ชอบ แล้วเย็นเนี้ย เลิกงานอะไปรอกูที่รถด้วย ห้ามลืม
อ้าว น้องจินไปไหนมาจ้านี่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 พี่กรณ์ซื้อโดนัทมาฝากโดนัทยังมีรูแต่ห่วงใยอยู่ยังมีพี่กรณ์นะคะนี่นี่นี่
ขอบคุณครับ
กูเขินนะมึง
เอ้า น้องจวินหน้าไปโดนอะไรมา ดูดิ
What ไปโดนอะไรมา อุ้ยเจ็บไหม
ไหน
ไม่มีอะไรเฮีย
ไม่ต้องมาโกหกเลย ไปทำอะไรมาแล้วเจ็บตรงไหนอีกแล้วเปล่าเนี่ย
คือ
ไปแจ้งความกับเฮียเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องหรอกเฮีย แผลแค่เล็กน้อยอ่ะ เดี๋ยวหายแล้ว
จะแผลเล็กแผลน้อยไงก็ต้องไปแจ้งความ มันกล่าวถึงตายเลยปะเนี่ย ไอ้สอนนี่ไม่ยังไงวะ รู้เรื่องแต่ไม่บอกกูสักคำ ไอ้สอน นี่ดิ
ไปทำงานข้างบนมา เดี๋ยวคุยเอง มึงรู้เรื่องแล้วเหรอ
แล้วไม่คิดจะบอกกูสักคำเลยไง ที่มึงหายไปมาเมื่อวานเนี่ย ไปมีเรื่องมาใช่ปะ ถ้าน้องเป็นอะไรขึ้นมา มึงรับผิดชอบไหวไอ้สอน
มึงก็ใจเย็นก่อนดิวะ มึงจะโมโหให้ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย เรื่องมึงก็ผ่านมาแล้ว เด็กมันกูก็ช่วยมาแล้วเนี่ย น้องมึงไม่ได้โดนกระซวกไส้แล้วก็กลับมาทำงานได้ปกติดี
พวกมึงมีอะไรกันอะ
ไอ้สอนนี่ดิ เมื่อคืนไอ้จุ้นมันมีเรื่องที่ผับ แต่สอนก็รู้เรื่องนะ แต่เสือกไม่บอกกูสักคำ
เฮ้ยจริงดิเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ไอ้จุ้นมันยังเด็กนะเว้ย
แต่มันก็ไม่ใช่เด็กสามขวบแล้วนะเว้ย มันก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง มึงก็ให้มันเรียนรู้ด้วยตัวมันเองบ้างดิวะ
แต่พ่อมันฝากไว้กับกูไง
แล้วมึงเชื่อใจกูไหมล่ะ ให้กูช่วยดูแลมัน
คือถ้ามึงดูแลต่อเนี่ย มึงก็ไปแกล้งน้องมันอีกอะเดี๋ยวน้องมันก็เกลียดมึง
กูไม่ใช่คนเหี้ยขนาดนั้นไหมล่ะ
ไอ้สอน มึงคนเหี้ย
ไอ้สัตว์
อยากขึ้นไปหาอะไรกินก่อนเปล่า
ก็ได้นะ
รอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด